Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Plus Ultra สำหรับในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันในเรื่อง My Hero Academia กันอีกเช่นเคยและเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเต็มมังงะ My Hero ในตอนที่ 273 ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ออกมาได้เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าที่ผมเนี่ยเพิ่งมาทำนะครับก็เป็นเพราะว่าคอมที่ผมใช้ตัดต่อเนี่ยมันเสียและเพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวานนะครับคลิปนี้เนี่ยมันก็เลยลงช้ากว่าปกติเนาะโอเคครับและก่อนที่เราเนี่ยจะเข้าไปรับชมคลิปนี้กันนะครับผมเนี่ยก็ต้องขอแนะนำช่องทางการอ่านมังงะ My Hero หรือว่ามังงะเรื่องอื่นๆแบบถูกลิขสิทธิ์กันก่อนนะฮะโดยเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปอ่าน My Hero หรือว่ามังงะเรื่องอื่นๆแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่แอปมังงะ Plus ในตอนนี้นะครับก็จะมีฉบับแปลไทยถึง 3 เรื่องด้วยกันก็จะมี One Piece My Hero แล้วก็ Spy X Family ก็อย่าลืมเข้าไปอ่านกันเยอะๆนะครับเพื่อสนับสนุนของลิขสิทธิ์โอเคครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัดเข้าสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้กันเลยนะครับโอเคไปกันเลยครับ เหตุการณ์ในตอนนี้นะครับก็จะเล่าต่อมาจากตอนที่แล้วเลยนะครับตอนที่มิโดริยะเนี่ยเขานะครับใช้พลัง วันฟอออล 45% เข้าไปสกัดการลามของพลังของโตชิการากิเอาไว้แต่ดูเหมือนว่านะครับการโจมตีของมิโดริยะเนี่ยจะไม่ส่งผลต่อพลังของตัวชิการากิแม้แต่นิดเลยนะฮะเพราะว่าในตอนนี้นะครับพลังของชิการากิเนี่ยมันก็ยังลามเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไม่มีทีท่าที่จะหยุดเลยซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคนภายในเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือพวกโปรฮีโร่หรือฮีโร่ต่างๆนะครับก็ต่างพากันวิ่งหนีแบบว่าจ้าละหวั่นเลยนะฮะและในระหว่างนั้นนะครับคุณอุราระกะเนี่ยเธอนะครับก็ได้พูดออกมาประมาณว่าพลังของมิโดริยะเนี่ยมันนะครับไม่สามารถที่จะหยุดการทำงานของพลังชิการากิได้เลยเพราะว่านะครับพลังของมิโดริยะเนี่ยมันนะครับจะเป็นพลังจำพวกชนิดคลื่นกระแทกมันนะครับเลยไม่ส่งผลต่อพลังของตัวชิการากิโดยทางอุซุยนะครับเธอเนี่ยก็ได้หันไปบอกกับคุณอุราระกะนะครับว่าในตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกทำลายกลายเป็นปุยผงไปหมดเลยก็คือในตอนนี้นะครับบ้านเมืองเนี่ยถูกทำลายไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งแล้วซึ่งทางมิโดริยะนะครับเมื่อเขาเนี่ยเห็นพลังทำลายแบบนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้นึกถึงนะครับตอนที่เขาเนี่ยได้ไปเจอกับตัวชิการากิตอนที่พวกเขาเนี่ยไปช้อปปิ้งกันนะฮะซึ่งเขาเนี่ยก็จำได้นะครับว่าในตอนนั้นเนี่ยชิการากิเคยบอกกับเขาไว้นะครับว่าทันทีที่นิ้วทั้ง5ของฉันแตะถูกคอนายครบทุกนิ้วผิวหนังส่วนลำคอของนายก็จะเริ่มพังทลายและภายในไม่ถึง1นาทีนายก็จะกลายเป็นปุยผงไปเลยซึ่งนั่นนะครับก็เลยทำให้มิโดริยะในตอนนี้เนี่ยเขานะครับนึกออกทันทีเลยว่าพลังทำลายแบบนี้เนี่ยมันเป็นพลังของชิการากิโทมุระและในระหว่างที่มิโดริยะนะครับเขาเนี่ยกำลังนึกคิดอยู่โทโดโรกิเนี่ยเขานะครับก็ได้เข้ามาใช้กำแพงน้ำแข็งนะครับเข้ามาบังการทำลายของตัวชิการากิเอาไว้ แต่ดูเหมือนว่านะครับกำแพงน้ำแข็งของโทโดโรกิเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ผลเหมือนกับพลังของมิโดริยะเลยนะฮะเพราะว่าในตอนนี้นะครับกำแพงน้ำแข็งของเขาเนี่ยก็กำลังถูกทำลายเข้ามาเรื่อยๆและหลังจากนั้นนะครับทางฮีโร่เบอร์นิ่งเนี่ยเธอนะครับก็ได้ตะโกนบอกกับทุกคนนะครับที่อยู่ในบริเวณนั้นไปว่าทุกคนถอยเร็วและหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้รับคำสั่งจากฮีโร่เบอร์นิ่งแล้วนะครับทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันวิ่งหนีแบบว่าไม่คิดชีวิตเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบาคุโกอุราระกะซึยุโทโดโรกิเนจิเระอิดะโคตะมิโดริยะหรือแม้แต่คนอื่นๆนะครับก็ต่างใช้พลังของตัวเองเนี่ยช่วยผู้คนนะครับออกมาให้ได้มากที่สุดซึ่งทางบาคุโกเนี่ยเขานะครับก็ได้ใช้ปากเนี่ยฆ่าผู้คนออกมาส่วนเนจิเระนะครับเธอเนี่ยก็ได้ใช้พลังคลื่นของเธอนะครับลากรถที่บรรทุกคนอยู่เนี่ยออกมาได้ถึง2คันเลยส่วนหน้าที่ของการอพยพพวกสัตว์ต่างๆทั้งหลายนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของโคตะที่เป็นผู้ดูแลซึ่งมิโดริยะในตอนนี้นะครับเขาเนี่ยก็ได้ใช้อัตลักษณ์แส้ดำลากรถกับผู้คนเนี่ยออกมาได้จำนวนมากซึ่งนั่นนะครับก็หมายความว่าในตอนนี้มิโดริยะเนี่ยเขานะครับสามารถควบคุมอัตลักษณ์แส้ดำได้นานกว่า1วินาทีแล้วและดูเหมือนว่าอัตลักษณ์แส้ดำของมิโดริยะเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากด้วยนะครับในการช่วยคนซึ่งในตอนนี้นะครับทางฮีโร่เบอร์นิ่งเนี่ยเธอนะครับก็ได้พยายามที่จะติดต่อกับอีกทีมหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านในโรงพยาบาลแต่ดูเหมือนว่านะครับจะไม่มีใครเนี่ยติดต่อกลับมาเลยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าซึ่งในตอนนี้นะครับภายในเมืองเนี่ยก็ถูกทำลายไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งแล้วทั้งเมืองเนี่ยกลายเป็นปุ๋ยผงไปหมดเลยนะฮะจากเท่าที่ผมดูเนี่ยผมว่านะครับน่าจะสร้างความเสียหายได้มากกว่าตอนที่ต่อสู้กับรีเดโทซะอีกนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าชิการากิเนี่ยเติมทูไปกี่บาทนะครับทำไมถึงได้โหดขนาดนี้เพราะว่านะครับเพียงแค่การโจมตีของคนคนเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้เมืองเนี่ยหายไปทั้งเมืองได้เลยนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกสุดยอดอัตลักษณ์เลยนะครับสำหรับอัตลักษณ์ทำลายล้างเนี่ยและต่อมานะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่ตัวของชิการากิซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้ชิการากิเนี่ยเขาจะเลิกใช้พลังไปแล้วอันนี้ผมเดานะว่าเขาเนี่ยน่าจะเลิกใช้พลังไปแล้วเพราะว่านะครับบริเวณพื้นที่รอบตัวเขาเนี่ยก็เหมือนจะหยุดการทำลายล้างไปแล้วนะฮะซึ่งภายในบริเวณพื้นที่รอบตัวของชิการากิในตอนนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณพื้นที่โล่งกว้างจากที่เดิมทีเนี่ยเป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลจาคูนะฮะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคือแบบว่าหายเรียบไปหมดแล้วนะครับโดยสิ่งที่มันพอจะหลงเหลืออยู่เนี่ยในบริเวณนั้นก็เหลือแค่แท่นยืนนะครับที่ตัวเขาเนี่ยเอาไว้ยืนแล้วก็พวกเครื่องอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆในห้องทดลองของดร.อุจิโกะนะฮะนอกจากนั้นไปเนี่ยคือหายเรียบนะครับอารมณ์เนี่ยก็ให้เราลองนึกถึงนะครับเวลาเราเนี่ยยืนอยู่กลางทะเลทรายคนเดียวนะครับอารมณ์เนี่ยมันก็จะประมาณนั้นเลยซึ่งในตอนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าชิการากิเนี่ยเขานะครับจะหยิบสิ่งของอะไรบางอย่างขึ้นมาดูนะครับและเขาเนี่ยก็ได้พูดออกไปนะครับประมาณว่าแทบไม่มีเหลือดีเลยแฮะอุตส่าห์ขอให้ผลิตเพิ่มมาทั้งทีแบบนี้โอเวอร์ฮอลก็คงเซ็งด้วยแง่ๆซึ่งดูเหมือนว่านะครับสิ่งที่เขาเนี่ยหยิบขึ้นมาดูนะครับก็น่าจะเป็นกระสุนลบอัตลักษณ์หรือไม่ก็ยาเพิ่มพลังนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงตัวโอเวอร์ฮอลด้วยก็ไม่แน่นะครับว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่สามารถทำกระสุนลบอัตลักษณ์แล้วก็ยาเพิ่มพลังแบบโอเวอร์ฮอลได้อยู่เหมือนกันนะฮะก็น่าสนใจนะครับว่าคนที่สร้างของพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นใครกันแน่นะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกของแนวรบปลดปล่อยนั่นแหละครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยพวกเขานะครับก็จำหน่ายของผิดกฎหมายเหมือนกัน ซึ่งในตอนนี้นะครับชิการากิเนี่ยเขานะครับก็ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับและเขาเนี่ยก็ได้พูดใส่โทรศัพท์ไปนะครับว่าไอการที่สามารถควบคุมอัตลักษณ์พังทลายได้ดั่งใจนึกแบบนี้เนี่ยมันสุดยอดไปเลยเอาละสถานการณ์ดูไม่ค่อยสู้ดีอยู่ก็จริงแต่ว่าเมื่อฉันเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็คงจะเริ่มกันได้แล้วสินะมาได้แล้วมาเกียมาพร้อมกับทุกคนเลยเดี๋ยวฉันจะทำลายทุกอย่างและไล่พวกมันออกไปจากที่นี่เองแล้วเมื่อใจแกนโตมาเกียนะครับเขาเนี่ยได้ยินเสียงของชิการากิผ่านโทรศัพท์เขาเนี่ยก็ร้องไห้ขึ้นมานะครับไม่ได้ร้องไห้ดีแบบว่าร้องคำรามขึ้นมานะครับ แล้วต่อมานะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่กลุ่มของพวกแนวรบปลดปล่อยแล้วก็พวกโปรฮีโร่นะครับที่กำลังต่อสู้กันอยู่ซึ่งในระหว่างที่ทุกคนเนี่ยกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านนะครับแฟตกัมเนี่ยเขานะครับก็ได้หันไปเห็นโทโคยามิอุ้มร่างของฮอกที่กำลังบาดเจ็บเนี่ยบินออกมานะฮะแล้วเมื่อแฟตเนี่ยเห็นแบบนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้ตะโกนบอกกับโทโคยามิไปนะครับว่าฉันให้หน่วยพยาบาล standby อยู่แนวหลังแล้วเพราะฉะนั้นรีบไปโลดและหลังจากนั้นนะครับโทโคยามิเนี่ยเขาก็ได้แบกร่างฮอกนะครับบินหนีออกไปจากกลุ่มของพวกแนวรบปลดปล่อยได้ก็หวังว่าฮอกเนี่ยน่าจะรอดนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าดาบิเนี่ยใช่ลูกเอนเดเวอร์จริงๆหรือเปล่าและหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่กลุ่มของฮีโร่กลุ่มหนึ่งโดยในระหว่างการต่อสู้นะครับก็ได้มีฮีโร่คนนึงเนี่ยถามซีเมนโตสไปนะครับว่ายังอยู่ดีหรือเปล่าเนี่ยไหวไหมซีเมนโตสซีเมนโตสเนี่ยเขานะครับก็ได้ตอบฮีโร่คนนั้นไปนะครับว่าไหวสิเดี๋ยวจะทำการทำลายภูเขาน้ำแข็งเดี๋ยวนี้แหละและหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่การต่อสู้ของเมาเลดี้กับเกเทนผู้ใช้น้ำแข็งของกลุ่มแนวรบปลดปล่อยซึ่งก็ดูเหมือนว่านะครับในตอนนี้เมาเลดี้เนี่ยเธอนะครับเหมือนจะโกรธเลือดขึ้นหน้าเลยนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยโดนเกเทนนะครับอัดปิวไปเมื่อหลายตอนที่แล้วนะฮะโดยเมาเลดี้นะครับเธอเนี่ยก็ได้พูดกับเกเทนนะครับไปด้วยความโกรธว่าแกเองเหรอมันเจ็บสุดๆไปเลยนะยะเมื่อกี้น่ะเดี๋ยวแม่จะจับมาทำเป็นถุงน้ำแข็งซะเลยนี่ซึ่งก็หัวร้อนสุดๆเลยนะครับสำหรับเมาเลดี้ในตอนนี้และหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีเสียงของพวกฮีโร่เนี่ยตะโกนขึ้นมานะครับว่าทุกคนตามเมาเลดี้ไปเลยตอนนี้พวกเรากำลังได้เปรียบอยู่ซึ่งฮีโร่คนนั้นนะครับเขาเนี่ยก็ได้หันไปพูดกับฮีโร่คนข้างๆต่อนะครับว่าอ้าวแล้วนายไม่ได้ไปจัดการกับโทกากับมิสเตอร์คอมเพสหรอกหรอซึ่งฮีโร่คนที่โดนถามไปเนี่ยผมก็จำชื่อเขาไม่ได้นะครับว่าเขาเนี่ยชื่ออะไรแต่ว่าฮีโร่คนนั้นนะครับก็เป็นฮีโร่คนเดียวกันกับที่ไปจับตัวโทกากับมิสเตอร์คอมเพสในตอนที่ 266 นะฮะซึ่งฮีโร่คนนั้นนะครับจริงๆเนี่ยเขานะครับก็โดนทไวฆ่าตายไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าที่เขาเนี่ยกลับมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับก็เป็นเพราะว่าโทกะนะครับเธอเนี่ยเป็นคนปลอมตัวมานั่นเองนะฮะซึ่งเธอเนี่ยก็น่าจะไปขโมยเลือดของฮีโร่คนนั้นนะครับในตอนที่ฮีโร่คนนั้นเนี่ยโดนทไวแทงนะฮะก็เลยทำให้เธอเนี่ยสามารถปลอมเป็นฮีโร่คนนั้นได้นะครับซึ่งโทกะนะครับที่ปลอมตัวเป็นฮีโร่อยู่เนี่ยเธอนะครับก็ได้ทำการเข้าไปจัดการกับพวกโปรฮีโร่ประมาณ6คนโดยการใช้มีดเนี่ยเข้าไปปาดคอทีละคนนะฮะซึ่งก็เป็นการลอบสังหารสไตล์โทกะเลยนะครับในการฆ่าคนแบบนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าโทกะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่มีความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะฮะเพราะว่าเธอแค่คนเดียวเนี่ยก็สามารถจัดการพวกโปรฮีโร่ไปได้ถึง6คนเลยและดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเธอนะครับจะฟิลขาดมากๆด้วยที่รู้ว่าทไวเนี่ยตาย และหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่มิสเตอร์คอมเพสกับดาบิซึ่งในตอนนี้นะครับดาบิเนี่ยเขานะครับก็ได้กระโดดเข้ามาหาตัวมิสเตอร์คอมเพสและเขาเนี่ยก็ได้ถามมิสเตอร์คอมเพสไปนะครับว่าคนอื่นไปไหนหมดล่ะมิสเตอร์คอมเพสเนี่ยเขานะครับก็ได้หันมาถามดาบิกลับว่าดาบิไปไหนมาฟะแกเป็นหัวหน้าหน่วยไม่ใช่หรอดาบิเนี่ยเขานะครับก็เลยตอบมิสเตอร์คอมเพสไปว่าแกก็เหมือนกันแหละนะและหลังจากนั้นนะครับมิสเตอร์คอมเพสเนี่ยเขานะครับก็ได้พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังนะครับกับดาบิไปว่าทไว้โดนฆ่าไปแล้วพอเธอรู้แบบนั้นขนาดฉันยังห้ามไม่ไหวเลยไอ้แบบนั้นเนี่ยมันหาเรื่องฆ่าตัวตายชัดๆฉันเองก็ไม่นึกเลยว่าโทกะจะเลือดขึ้นหน้าขนาดนั้นก็คือในตอนนี้นะครับโทกะเนี่ยเธอนะครับฟิวขาดมากๆเมื่อเธอเนี่ยได้รู้นะครับว่าทไว้เนี่ยโดนฆ่าตายไปแล้วเพราะว่าความสัมพันธ์ของโทกะกับทไว้เนี่ยก็ค่อนข้างลึกซึ้งนะครับจะเรียกว่าเป็นแฟนกันก็ได้เลยนะฮะเพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็แบบว่ามีมุมที่ค่อนข้างจะเกินเลยคำว่าเพื่อนไปเหมือนกันเนาะมันก็เลยไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่จะทำให้โทกาเนี่ยเธอนะครับโมโหได้ถึงขนาดนี้และหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่โทกะซึ่งในตอนนี้นะครับโทกะเนี่ยเธอนะครับก็ได้ทำการละลายร่างโคลนเนี่ยออกมาแล้วและเธอเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าอยู่ยากกับโลกที่อยู่ง่ายโลกที่มีแต่ของที่ชอบมันเกะกะนะคะฮีโร่และหลังจากที่เธอเนี่ยพูดจบนะครับก็ได้มีมือขนาดใหญ่เนี่ยผุดขึ้นมาจากใต้ดินนะฮะซึ่งเจ้าของมือนั้นนะครับก็น่าจะเป็นมือของเจ้าเจแกนโตมาเกียนะฮะซึ่งก็น่าจะออกมาอาละวาดตามที่ตัวของชิการากิเนี่ยเรียกหานะฮะและหลังจากนั้นนะครับภาพเหตุการณ์เนี่ยก็จะตัดสลับมาที่ตัวของชิการากิอีกทีหนึ่งซึ่งในตอนนี้นะครับเอนเดเวอร์เนี่ยเขานะครับก็กำลังบินเข้าไปหาตัวของชิการากิและเมื่อชิการากินะครับเขาเนี่ยเห็นเอนเดเวอร์นะครับกำลังบินเข้ามาเขาเนี่ยก็ได้ยิ้มขึ้นมานะครับและพูดออกไปว่าเพิ่งตื่นมาได้ไม่ทันไรก็ต้องมาเจอกับอันดับหนึ่งแล้วจริงดิและหลังจากที่จบประโยคคำพูดของตัวชิการากิลงนะครับเหตุการณ์ใน My Hero Academia ในตอนที่ 273 ก็ตัดจบไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะเรื่องราวนะครับจะเป็นยังไงต่อไปชิการากิเนี่ยเขานะครับจะสามารถโค่น Endeavor หรือว่า Endeavor เนี่ยเขานะครับจะสามารถโค่นชิการากิได้หรือเปล่าก็โปรดติดตามรอรับชมกันได้ในตอนหน้าเลยนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ My Hero Academia ในตอนที่ 273 ถ้าเกิดทุกคนชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดหรือผมเนี่ยพูดผิดไปก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ